สวัสดีครับ ผมเอลำปางนะครับ วันนี้ก็จะมาพาเพื่อน เอฟ ซี นะครับมาดูนะครับ ห้าอันดับพระใหม่มาแรงหลวงพ่อเกษมเขมโกปี สองพันยี่สิบห้า ครับ นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นพระรุ่นใหม่ปี สองห้าสาม กว่านะครับที่มีมูลค่านะครับราคาขยับขึ้นเยอะมากๆนะครับและเป็นพระที่มาแรงนะครับวันนี้เราจะไม่พูดถึงพระรุ่นเก่าๆหลวงพ่อเกษมนะครับอย่างเช่นปีพศสองห้าหนึ่งกว่าเช่นรุ่นกองพันลำปางกองพันเชียงใหม่กองพันโคราชเราตัดไปวันนี้เราจะมาพูดถึงพระยุคใหม่นะครับก็อยู่ในประมาณปีสองห้าสามกว่าก็จะมีจัดมาห้าอันดับดังนี้ครับผม อันดับที่หนึ่งครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญกองพันสองนะครับปีสองห้าสามหกทองแดงสมัยก่อนหลักพันต้นๆนะครับปัจจุบันองค์หนึ่งหลักหลายๆพันนะครับนะบล็อกนิยมทะลุองค์หนึ่งหลักหมื่นไปเลยนะครับเนื้อเงินเนื้อทองคำไม่ต้องพูดถึงราคาขยับขึ้นหมดเลยนะครับนะก็ถือว่ามาแรงกว่ากองพันหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเทียบถึงปริมาณการเติบโตของราคานะครับนะถือว่าสูงมาก ต่อมาครับผมอันดับที่สองครับครับนี่ก็เป็นเหรียญเซงลี่ฮอนะครับเหรียญรูปทรงระฆังนะครับด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเกษมนั่งเต็มองค์ส่วนด้านหลังก็จะเป็นหลังมังกรนะครับจะสร้างในปีพศสองห้าสามหกนะครับนะนี่ก็ถือว่าเป็นเหรียญทรงระฆังซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อเกษมและเราก็เพิ่งผ่านปีมังกรมาด้วยนะครับทำให้เหรียญนี้นะครับราคาขยับขึ้นนะครับแม้กระทั่งเนื้อทองคำนะครับองค์หนึ่งหลักหลายๆแสนนะครับนะหรือจะเป็นเนื้อทองแดงครับองค์หนึ่งก็ขยับขึ้นมาองค์หนึ่งหลักหลายๆพันยิ่งสวยๆก็ยิ่งแพงเลยนะครับนะยิ่งติดลุ้งองค์หนึ่งบางคนขายทะลุหลักหมื่นไปเลยเนื้อทองแดง ต่อมาอันดับที่สามครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับนะลักษณะก็จะเป็นหูตันจะสร้างในปีพศสองห้าสามห้านะครับนะก็เหรียญรุ่นนี้นะครับมีสร้างทั้งทองคำเงินนวะแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับนะก็เนื้อทองคำองค์หนึ่งก็สวยๆหลักหลายๆแสนไปแล้วนะครับส่วนเนื้อทองแดงนะครับองค์หนึ่งก็หลักหลายๆพันนะครับนะนี่ก็ถือว่าเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับห้อยแล้วจะได้เป็นสิริมงคลนะครับได้เป็นเจ้าสัวได้เป็นเศรษฐีนะครับใครอยากเป็นเศรษฐีอย่าลืมหารุ่นนี้มาห้อยใช้ได้เลยนะครับนะ อันดับที่สี่นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเหรียญน้องใหม่มาแรงนะครับนะก็เรียกว่าเหรียญอุ้มบาแก้วสารพัดนึกนะครับจะสร้างในปีพศสองห้าสามหกเนื่องจากเป็นรูปทรงระฆังด้วยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อเกษมและเป็นเหรียญที่หลวงพ่อเกษมนะครับเหมือนนั่งจับบาตรนั่งอุ้มบาตรนะครับนะออกแบบเหรียญได้สวยสดงดงามนะครับและเหรียญรุ่นนี้นะครับมีทั้งเนื้อทองคำเงินนวะทองแดงทำให้ มีการเล่นหากันนะครับในหลายๆเนื้อหลายๆราคาและมีจำนวนการสร้างเยอะมีหมุนเวียนในตลาดทำให้ราคาเหรียญรุ่นนี้นะครับนะเนื้อทองแดงสมัยก่อนองค์หนึ่งหลักร้อยหรือไม่มีราคาเลยปัจจุบันองค์หนึ่งหลักพันหลายๆพันนะครับและเนื้อทองคำว่ากันหลักแสนเนื้อทองคำนะครับตอนนี้ส่วนเนื้อเงินก็องค์หนึ่งหลักหมื่นแล้วนะครับนะ อันดับที่ห้านะครับนี่ก็เป็นเหรียญทรงระฆังนะครับรุ่นมหาลาภหกสิบพรรษาถ้าเราดูหน้าเหรียญนะครับจะเหมือนกับอันดับที่หนึ่งเลยเป็นช่างแกะเดียวกันก็คือเป็นการล้อพิมพ์กับเหรียญกองพันสองอันดับที่ห้าก็จะเป็นรูปทรงระฆังซึ่งมีความสวยงามมากนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มาแรงอีกหนึ่งรุ่นนะครับเนื้อทองแดงสวยๆอันหนึ่งก็หลักหลายๆพันแล้วนะครับสมัยก่อนองค์หนึ่งหลักร้อยส่วนเนื้อทองคำว่ากันหลักแสนแล้วนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็มีทั้งเนื้อทองคำเงินนวะทองแดงนะครับนะมีครบทุกเนื้อนะครับนะใครที่มีพระห้าอันดับนี้นะครับอย่าลืมนะครับนะสามารถนำมาแบ่งปันผมได้นะครับนะวันนี้เอลำปางขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อยากรับชมเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับหรือจะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยสามารถส่งมาตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทางร้านเรายินดีรับเช่าพระเครื่องรับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย ยี่สิบเอ็ด ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ